กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของนายอัมพล ตั้งนพกุลหรือที่รู้จักกันในชื่อของอากงหนึ่งในคนที่เคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มคนเสื้อแดงขณะที่เจ้าตัวถูกกุมขังอยู่ในเรือนจำด้วยข้อหาคดีดูหมิ่นเบื้องสูง เมื่อวันวานที่ผ่านมา 8 พฤษภาคม 2555 เฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีการดึงเอาการตายของชายชราวัย 61 ปีในครั้งนี้มาเกี่ยวโยงไปยังความต้องการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ที่เป็นหมวดหมู่อันเกี่ยวข้องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งผลปรากฏว่าได้มีหลายต่อหลายคนออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนไม่น้อย ล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการฟอร์เวิร์ดภาพที่เป็นข้อความการสนทนาบนเฟซบุ๊กซึ่งระบุว่าเป็นนักแสดงสาวชื่อดังตั๊กบงกชคงมาลัยที่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอากงในทำนองที่ไม่เห็นด้วย กับคนที่ออกมาเคลื่อนไหวและใช้ศพของชายชราคนนี้เป็นเครื่องมือโดยมี ทั้งนี้หลังจากมีผู้นำภาพดังกล่าวไปโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กในหลายๆส่วนปรากฏว่าได้มีคนอื่นๆพากันเข้าไปกดไลค์ให้เป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบในส่วนของภาพประจำตัวจากภาพที่ว่าเปรียบเทียบกับภาพประจำตัวที่นักแสดงสาวใช้ในเฟซบุ๊กของตนเองนั้นผลปรากฏว่าเป็นภาพเดียวกันแต่ข้อความดังกล่าวจะเป็นนักแสดงสาวโพสต์จริงๆหรือไม่คงต้องฟังจากปากเจ้าตัว คืออาจารย์เนี่ยอยากจะให้สติ ประชาชน หรือคนเสื้อแดง คุณคิดดูว่า พวกคุณเนี่ย ยังได้รับการคุ้มครอง ได้รับการปกป้อง เวลาคุณเนี่ยโดนใครด่า สมมุติเนี่ย เขาเนี่ยมาด่าคุณ ว่าไอ้ป่วนบ้านป่วนเมือง ไอ้พวกทำชาติพัง ทำลายทรัพย์สินของชาติเผาบ้านเผาเมือง คุณยังมีสิทธิ์ฟ้องเขาได้เหรอ คนที่มากล่าวหาคุณ เพราะกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาเขา บังคับใช้มาหลายสิบปีแล้ว แม้แต่คนกวาดถนน คนเก็บขยะ ยังได้รับการคุ้มครอง แล้วคุณคิดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยมันมีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมี และมันก็ไม่เคยมีปัญหา ถ้าคุณไม่ได้ไปกระทำความผิด คุณไปคิดดูกันแล้วกันว่าประชาชนอีกตั้งเกือบ70 ล้านคนทำไมเขาไม่โดนข้อหานี้ เพราะเขาจงรักภักดี เขาไม่ทำผิดกฎหมาย ทีนี้ จะโทษใคร ก็ต้องโทษ แกนนำเสื้อแดง ต้องโทษทักษิณชินวัตร ต้องโทษยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต้องโทษพรรคเพื่อไทย เพราะว่าประชาชนเหล่านี้ เขาจงรักภักดีต่อพรรคเพื่อไทย เขาศรัทธาในพรรคเพื่อไทย เขาศรัทธาต่อทักษิณชินวัตร เขาก็เลยออกมาเคลื่อนไหว เรียกร้องประชาธิปไตยร่วมกับแกนนำบนเวทีตรงเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วแกนนำบนเวทีก็เป็นคนบอกเบอร์โทรศัพท์ของอภิสิทธิ์ ให้ผู้มาชุมนุมช่วยกันโทรไปได้ เพื่อกดดันให้อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเมื่อปี 2553 ลาออก และยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ทีนี้อากงเนี่ยมาร่วมชุมนุมเนี่ย ด้วยความฮึกเหิมของการบุกของแกนนำบนเวที อากงจะทำหรือไม่ทำอาจารย์ไม่รู้ แต่ มีข้อความจากเบอร์ มือถือ เพราะอากงเขาใช้เป็นรายเดือน เขาก็ตรวจสอบไปค่ายมือถือมันก็มีบัตรประชาชน ตำรวจก็เลยมาจับอากง เพราะอากงส่งข้อความเนี่ย ไปเข้ามือถือ ของอภิสิทธิ์แต่อภิสิทธิ์ก็ไม่ได้ รับโทรศัพท์เองเขาให้เลขาถือโทรศัพท์ อภิสิทธิ์จึงสั่งให้เลขาเนี่ยไปแจ้งความ ตอนนี้ความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ย มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ต่างจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 328 ผู้ใดหมิ่นประมาท ผู้อื่นต่อบุคคลที่3ก็จะมีโทษจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท ผู้ใดหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา เช่นไปออกทีวี ไปสัมภาษณ์ วิทยุ ไปสัมภาษณ์และลงหนังสือพิมพ์ อย่างนี้ก็มีโทษจำคุก2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท แล้วจะไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตโพสต์ในเฟซบุ๊ก โพสต์ในทวิตเตอร์ หรือไปในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาให้แสดงความคิดเห็น นั่นก็จะผิดพรบคอมพิวเตอร์ ก็จะมีโทษจำคุกหลายปีทั้งจำทั้งปรับ นะคะความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยอมความไม่ได้ ความผิดใน หมิ่นประมาทมาตรา326 328ยอมความได้ในประมวลกฎหมายอาญา แต่พอมาเป็นมาตรา112เนี่ยมันยอมความไม่ได้ เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน แม้สถาบัน เบื้องสูงไม่ได้ไปแจ้งความด้วยตนเอง คนอื่น ตำรวจเห็นตำรวจดำเนินคดีได้ ไม่ใช่เพราะมาตรานี้ ความผิดในคดีฆ่า ความผิดในคดีทำร้ายร่างกายความผิดในคดีปล้นลักทรัพย์ ไม่มีคนไปแจ้งความตำรวจรู้ตำรวจจับได้ หรือคนธรรมดาประชาชนคนไทย เกือบ70 ล้านคนก็มีสิทธิ์ไปบอกกล่าวกับตำรวจและตำรวจดำเนินคดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112มันมีมาตั้งนานแล้วหลายสิบปีแล้ว ไม่เคยมีปัญหา แต่ที่มันมีปัญหาตอนนี้ก็เพราะว่า ก็ได้มีการเอา กฎหมายมาตรานี้เนี่ย มาเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ของ คู่ต่อสู้ทางการเมืองที่ต้องการแย่งอำนาจมีอำนาจในประเทศ ก็ใช้กฎหมายมาตรานี้เนี่ย ไปแจ้งความกลั่นแกล้ง คนที่เป็นคู่ต่อสู้ทางการเมือง ตรงนี้ เพราะว่าจะผูกขาดความจงรักภักดี แค่ฝ่ายเดียว นี่คือประเด็นที่เกิด การที่จะยกเลิกมาตรา112ซึ่งขณะนี้เนี่ยทนายของเสื้อแดงเนี่ย ก็ได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย มันจะมีโทษมีแค่2บรรทัดเอง นะคะ2บรรทัดเท่านั้นเองคือ นะอาจารย์จะอ่านให้ฟังเนี่ยมีแค่2บรรทัดเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไร ผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีนี่คุณผู้ชมเห็นนะคะ2บรรทัดเท่านั้นเอง เนี่ย2บรรทัดเท่านั้นเองมาตรานี้ แต่กลายเป็นประเด็นใหญ่ แล้วกรณีของอากงเนี่ย คนเป็นมะเร็งมันไม่ได้เป็น3 วันแล้วตายหรอกค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย เขาคงจะเป็นระยะสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็น มะเร็ง ตอนนี้อากงเนี่ย เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยได้ให้ทนายของคนเสื้อแดงเนี่ย ไปยื่นคำร้องต่อศาลขอถอนอุทธรณ์เพราะเขายื่นอุทธรณ์อยู่ คือคดีนี้ศาลเนี่ยตัดสิน จำคุก กระทงละ5 ปีเพราะอากงเขาทำ4 ครั้งทำหรือไม่อาจารย์ไม่ทราบนะคะอันนี้เอามาจากคำพิพากษา คือ ตำรวจเนี่ย แจ้งข้อกล่าวหากับอากง แล้วให้อากงเนี่ย พาไปร้านมือถือเพราะอากงบอกว่า ไม่ได้เป็นคนส่ง SMS ส่งไม่เป็น พอดีโทรศัพท์เสียก็เลยเอาโทรศัพท์ไปซ่อม น่าจะเป็นคนที่รับซ่อมเป็นคนส่ง แต่ปรากฏว่าตำรวจให้พาไปร้านที่ซ่อม อากงมีพาไปแต่บอกจำร้านไม่ได้ ศาลก็เลยไม่เชื่อไงคะ ว่า จำเลยเนี่ย เอาโทรศัพท์มือถือไปซ่อมแล้วคนที่ซ่อมเนี่ยเป็นคนส่ง ศาลก็เลยเชื่อว่าอากงเป็นคนกระทำความผิดเอง จึงลงโทษเพราะทำ4 ครั้ง นี่ศาลกฎหมายเขียนไว้เลยว่า3 ปีถึง15 ปี นี่ศาลท่านก็เลยเมตตาลงกระทงละ5 ปี4 กระทง20โดยไม่รอลงอาญา เพราะมีการส่งข้อความไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เข้ามือถือของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยไม่ให้ประกันตัวเพราะเกรงว่าจำเลยจะหลบหนี ทีนี้ที่ศาลใช้ดุลพินิจอย่างนี้เนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทักษิณ จะช่วยเหลือคนเสื้อแดงจริง ทักษิณมีเงินเป็นแสนแสนล้าน มีอำนาจเป็นรัฐบาลอยู่ขนาดนี้เนี่ย ทักษิณก็สามารถไปเพิ่มหลักประกันให้ศาล คือยื่นคำร้องขอประกันตัวแล้วหลักประกันนิดเดียวศาลก็กลัวหนี แต่นี้ถ้าเพิ่มหลักประกันเนี่ย ศาลอาจให้ประกันตัว แต่ว่า แกนนำเสื้อแดง ทักษิณก็ไม่ยอมเข้าไปช่วย พรรคเพื่อไทยสสต่างๆก็ไม่ยอมเข้าไปช่วยอากง ตอนนี้อากงเนี่ย ตายด้วยโรคมะเร็งเนี่ย จะมาโทษศาลไม่ได้ ว่าเป็นเพราะศาลไม่ให้ประกันตัว ถึงตายด้วยโรคมะเร็ง เพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ย อากงได้เขียนจดหมายถึงทนายความ ของอากงว่า ไม่อยากเขียนจดหมายไปถึงหลาน เพราะเขียนที่ไรก็จะร้องไห้ เพราะคิดถึงหลาน อยากได้รับพระราชทานอภัยโทษ เพราะว่าจะได้ไปอยู่กับหลาน ขอให้ทนายเนี่ยไปถอนอุทธรณ์ คดีจะได้สิ้นสุด จะได้ขอพระราชทานอภัยโทษได้ ทนายก็เลยไปยื่นคำร้องขออุทธรณ์จากศาล เมื่อถอนอุทธรณ์แล้วมันคดีมันก็เลยสิ้นสุด ไปขอประกันตัวไม่ได้เพราะมันสิ้นสุดไงคะ ถอนอุทธรณ์ก็คดีสิ้นสุดต้องคือรับโทษในชั้นต้นแล้วก็ต้องอยู่ในเรือนจำไม่มีการประกันตัวแล้วเพราะคดีมันสิ้นสุด ไปว่าศาลไม่ได้หรอกค่ะอันนี้อาจารย์อยากจะชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจ นะคะ ก็เลยอยากจะว่า นักการเมือง นักวิชาการ หรือคนเสื้อแดง อากงเนี่ย สิ้นชีวิตไปแล้ว ก็อย่าไปซ้ำเติมอากงเลย ต้องโทษใครต้องโทษเพราะว่า อากงไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้ว่าการส่งอย่างนั้นไปเนี่ยมันเป็นความผิดมีโทษเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีใครมาสอน อาจารย์ถึงได้ตั้ง สถานีนี้ขึ้นมาเนี่ย HOTTV เนี่ย โดยมีรายการแฉคดีเพื่ออะไร เพื่อให้ความรู้กับประชาชนในทางด้านกฎหมาย ว่าการที่คุณไปส่งอย่างนั้นนะคุณมีโทษจำคุกถึง15 ปีเนี่ย แต่นี่เพราะอากงไม่รู้ไง เพราะความฮึกเหิม เวลาไปร่วมชุมนุมเนี่ยมันจะมีการปลุกเร้าจากแกนนำบนเวทีทำให้ฮึกเหิมแล้วก็มีคนไปร่วมชุมนุมเนี่ยเป็นหมื่นเลย ก็ไม่ได้ ฉุกคิดถึงเรื่องว่าทำอย่างนี้มันจะผิดกฎหมาย ทีนี้กฎหมายอาญาเนี่ยเวลาลงโทษเนี่ย เขาลงโทษเฉพาะผู้กระทำความผิด แล้วตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าคนเสื้อแดง ก็ออกมาเคลื่อนไหวว่า มันยังไม่เป็นประชาธิปไตย นี่เท่ากับด่าตัวเองเลยนะ กระด่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรด่าทักษิณชินวัตรด่าพรรคเพื่อไทยด่าแกนนำเสื้อแดง ด่ากระทรวงยุติธรรมก็พลตำรวจเอกประชาพรหมโนกก็สสพรรคเพื่อไทยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ด่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และอธิบดีกรมราชทัณฑ์นี่ก็ทักษิณเปลี่ยนคนของเขาเข้ามาไล่คนเก่าออก ก็ด่าพวกเดียวกันนั่นแหละ ก็ตอนนี้มันช่วงนี้มันรัฐบาลใครเราก็รัฐบาลเสื้อแดงไง แล้วมันมาด่าพวกเดียวกันบอกไม่เป็นประชาธิปไตย ใครเป็นคนฆ่าอากงทำให้อากงตายไม่ได้เกี่ยวกับศาลเลย แล้วในเรือนจำเนี่ย เมื่อคดีมันสิ้นสุดแล้วมันก็ประกันตัวไม่ได้ เขา ถ้าป่วย เรือนจำมีหน้าที่ที่จะส่งตัว จำเลยเนี่ยออกมารักษาที่โรงพยาบาลได้เพราะในเรือนจำจริงอยู่ก็มีสถานพยาบาลแต่เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่มีเท่าโรงพยาบาลเพราะมันต้องไม่มีงบประมาณเพราะเครื่องมันแพงมาก บางเครื่องเป็นร้อยร้อยล้าน เรือนจำไม่มีงบประมาณ ตอนนี้จะด่าใครอ่ะ ด่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็คนของทักษิณ ก็ต้องด่าทักษิณ เพราะตอนนี้ก็มีคุกบางเขนให้นักโทษเกี่ยวกับการเมืองมาอยู่ แต่ทำไมตอนที่อากงอยู่ในคุกอีแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายทั้งอีนางธิดาถาวรเศรษฐ์ ไอ้จตุพรพรหมพานไอ้ณัฐวุฒิสายเกลือไอ้หมอเหวงไอ้ก่อแก้วพิกุลทอง ทำไม ไม่ช่วยอากงเขา รอจนเขาตาย จะมาหาเรื่องศาล ศาลเขาทำตามหน้าที่ไม่ต้องไปหาเรื่องศาลหรอก เขาทำตามหน้าที่ แล้วสถาบันเบื้องสูงเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเรื่องนี้เลย กระบวนการพิจารณาในศาลก็เป็นเรื่องของผู้พิพากษา ผู้พิพากษาเขาก็ตัดสินไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ทีนี้จะโทษใครก็ต้องโทษรัฐบาล เพราะรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ประชาชนโง่ ก็ยัดเยียดละครน้ำเน่ายัดเยียดละครน้ำเน่า แม้กระทั่งตอนนี้ช่อง 9 อสมทเนี่ยทักษิณก็เอาคนของตัวเองเข้าไปเป็น ก็ปลดผู้อำนวยการอสมทเอาคนตัวเองเข้าไป ควบคุมช่อง 9 ตอนนี้ช่อง 9เนี่ย หลังข่าวภาคค่ำจะเป็นละครแล้ว ตอนนี้เนี่ย ก็กำลังติดต่อผู้จัดละคร คือตอนนี้ทุกช่องต้องอัดละครน้ำเน่าเพื่อจะไป ทำให้ประชาชนโง่ไง เสพติดอยู่แต่ไอ้เรื่องละครน้ำเน่าไงจะได้ไม่คิดอะไร ไม่หัวหมอ ถ้าฉลาดหัวหมอในปกครองยาก ทีนี้ถ้าเกิดว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย คือที่ผ่านมามันเป็นผู้ชายเหมือนผู้ชายมันชั่ว เราก็ดีใจว่ารัฐบาลนี้เป็นผู้หญิง เพราะผู้หญิงเนี่ยมันจะมีต่อมความชั่วน้อยกว่าผู้ชาย ถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ คุณมีต่อมความชั่วน้อยกว่าผู้ชายนะ แล้วคุณมีจิตสำนึกว่าคุณจะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะ ไม่ได้ทำเพื่อพี่ชายคุณนะ คุณต้องให้โอกาสสถานีโทรทัศน์ทีวีรายการแฉคดีเนี่ย ไปออกฟรีทีวีเลย แล้วคุณต้องจัดงบเขาเรียก CSR ของกระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการมาให้อาจารย์ เพื่อที่เราจะได้ให้ความรู้กับประชาชน ประชาชนจะได้ไม่กระทำความผิด ไม่ใช่มาโทษศาลมาโทษกฎหมายมายกเลิกกฎหมาย กฎหมายมันมีมานานแล้วแต่ว่าเพราะประชาชนไม่รู้กฎหมาย ฝากไปถึงยิ่งลักษณ์ ถ้าคุณมีต่อมความชั่ว น้อยกว่าผู้ชาย เรายังหวังในตัวคุณเพราะคุณเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี สวัสดีค่ะ